วันนี้ได้มาทั้งหมด สิบสามคนเลยกรุ๊ปใหญ่มาก อ่า อันนี้เจ้าของ แต่อิจฉามีเมียเด็กเออ อ่านี่ดาวเรืองนะฮะตัวนี้อันตรายมากถ้าใครเข้าไปใกล้เนี่ยอาจจะโดนงวงฟาดเราได้ง่ายๆอ่า อ่า มีชุดอเมริกันจริงๆห้าคนอเมริกันปลอม อยู่สี่คน อเมริกันปลอมคือประเทศ อเมริกาแหละแต่ mix มาจากเม็กซิโกกับอ่า กับชิลีครับ อ่าลูกอายุประมาณห้าเดือนนะฮะ ตัวตัวตัวน้อยนี่ชื่อวาสนา ตัวแม่นี่ชื่อดาวเรือง อ่ามีขนาดอยู่สอง อันตรายฮะฝรั่งบางคนเนี่ยเอากล้วยยัดเข้าไปในปากโดนขนายกระแทกมือแตกก็มี อ่า
Yeah, that's what it's working.